ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกัน มิ้นท์มามาถึง ดูสถานที่ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยเถียงนานี้ก็ดูดีนะ เนาะเออเลิศดีอะร่มเย็นด้วยร่มรื่นด้วย เอานี่เป็นเวทีก็ได้นะเนี่ย
เขาคงไม่มาหรอกเนาะ
เออ
แต่
ตรงไหนอะ
ข้างห้องน้ำ
อยู่กับควายไหม
ไปได้หลายที่
เหรอ
ตรงนี้ด้วย
แล้วเรามีเราเรามีถ่ายเย็นด้วยใช่ปะ อันนี้เพลงนี้เป็น featuring ป่ะหรือว่าอะไร กับ ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ตรงเนี้ยตรงหญ้าเนี่ย อ่าฮะ เออ ได้ได้ได้ ตรงนี้ก็ได้
ต้นไม้นั่นก็สวยไม่ต้องลงตรงนั้นก็ได้นะ
อืม อยู่ตรงเนี้ย
ไม่เอาหรอกน้ำอ่ะ พี่ไทยแกก็
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 어, 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 어, 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 우, 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마.
예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게
แค่ออกมาถอนแค่แค่แค่ออกมาถอน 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 ย้อนฮ้อนย้อนหุ่นย้อนรนย้อนทนบ่ไหวใจอ่อน เลยมาผ่อนคลายระเบิดระบายให้หายก่อนแค่ออกมาถอนแค่แค่แค่ออกมาถอน ถอนหงอยถอนเหงาถอนเศร้าถอนความวังเวงเต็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 ง
ยอด
ฟ้อนไปเสียงเพลงมันมันฟ้อนไปเสียงเพลงมันมันด้วยความสุขสันต์ให้มันคือวันกินเดาเอาอ่อนนอนกินเดาเอาอ่อนนอนเอาถอดเอาถอนให้ในฝันเอาถอดเอาถอนให้ลอยไป
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่อำเภอโพนทองนะครับผมแล้วก็เราจะไปถ่ายที่อ่า เขาเรียกอะไรที่โพนทอง อ่าถ่ายกับ น้องใบปอนะครับผมเพราะเพลงนี้เป็นเพลง featuring กับ น้องใบปอนะครับพี่จินไปแล้วอืม ครับพี่จินกำลังขึ้นรถนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับเจอกันครับ โอ้ยจะล่วงจะล่วงลื่น ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่โพนทองนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านอ่าน้องใบปอแล้วนะครับผมเราจะมาถ่าย เอ็ม วี กันที่น้องใบปอจะมาเก็บภาพนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ อ่าเราจะ
เพิ่มพลังงาน
ไป เอ่อทำงานกันนะฮะนี่ดู วู้ทำอะไรอยู่
เพิ่มพลังงานค่ะ
พลังงานนี่
ทั้งวันจุกข้าวเหนียวอยู่ค่ะ
นี่ กินข้าวเหนียวกันนี่โอ้โห
ใช่ค่ะ
มีข้าวเหนียวแล้วก็มี มีอะไรบ้าง
มีไก่ทอดค่ะมีผัดขี้เมาหรือเปล่าคะ
ไก่ทอดมีข้าวเหนียว เดี๋ยวอันนี้ผัดขี้เมา
ใช่ค่ะ ใช่ ง่าย
นี่ผัดขี้เมานะครับนี่โอ้โห
ๆอือฮึ
มีข้าวเหนียวไก่ทอด
พี่มินหิวจริง <laughs> ไม่พูดเลย
หิวแซ่บจ้า
หิวแบบแซ่บจริงๆ
เหลือแค่ส้มตำเนาะไม่งั้นนะ
แมน
จริงๆวันนี้วันนี้ตั้งใจจะมากินส้มตำโดยตรงเลยนะ
อืม อืมส้มตำเลยอร่อย
เออจริงๆส้มตำละเอียดอืม อืม
แน่
เป็นไง
มันก่อนมันก่อนนะ
อืมผมไม่แบบอืม
ใช่ค่ะ พี่นนท์บอกแล้วกูกินก่อน
โอเคโอเค
ครับตอนนี้คือ
เพื่อนใบปอใบปออีใบปอรถแห่น่ะ
เอ่อต้องไป นี่ละ <coughs> ต้องไป แสดงไอ้ต้องไปถ่าย เอ็ม วี แล้วเพราะว่าเขาโทรตามแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมากินกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เออ
บ่มีดอกค่ะ บ่มีอิหยังดอกค่ะ บ่มีปัญหาทักทายอ้ายจักเทื่อ ก็ช่างสิตั๋ว สิตั๋วสิตั๋วไปเพื่อ สิค้างสิเคียงเกือบบ่เชื่ออีหยังบ่ว่า อย่าสิคิดหลาย
ไปได้เลยครับผม
หลาย บ่ได้เสียหายเลวร้ายปานนั้นดอกนะ อย่าฟ้าวนึก
เย้เสร็จแล้วนะครับผมกับ เอ็ม วี เพลงอะไรนะ
เอ่ออะไรทอนๆนะคะ
ทอนทอน อ่าอะไรนะทอนทอนนั่นแหละจำ ลืมแล้วแบบว่าคือแบบเหนื่อยอ่ะคือแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าเหงื่อแตกแบบดูดิเห็นไหมเหงื่อเยอะมากแบบเต้นแค่แป๊บเดียวอากาศเย็นนะแต่ว่าเหงื่อเยอะมากจริงๆนะครับก็เสร็จแล้วนะครับกับอ่ามาเต้นซิงค์ให้กับน้องใบปอนะครับน้องใบปอรัตติยาใช่ไหมน้องใบตอใบปอรัตติยานะครับยังไงแล้วครับขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันนะครับผม
ใช่ค่ะอากาศเย็นมาก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรัตยาค่ะ
อ่าวันนี้นะครับก็แบบตั้งแต่เช้านะครับผมก็ตั้งแต่อยู่ที่ทุ่งนาแล้วก็มาจนถึงบ้านน้องใบปอนะครับผมก็เสร็จแล้วภารกิจของเราเนี่ยเดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะครับกลับบ้านกันนะครับผมยังไงแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับ อี พี ต่อไปและอย่าลืมนะครับผลงานเพลง เพลงอะไรนะ
แค่มาถอนแค่มาถอน
เพลงแค่อยากมาแค่แค่อยากมาถอนเออประมาณนั้นแหละขนาดเต้นเองยังจำเนื้อเพลงยังจำเพลงไม่ได้เลยจำชื่อเพลงไม่ได้ครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องครูนนท์ชาแนลนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงนะครับผมเร็วๆนี้เนี่ยภายในเดือนนี้แน่ๆนอนแน่นอนนะครับผมช่วงนี้ติดช่วงนี้โควิดเนาะยังไงก็ขอรักษาสุขภาพให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับเย้
ใช่ค่ะ